ช่วงที่สองสนับสนุนโดย แอล เอ็ม จี Insurance ยูโรคัสตาร์ดเค้ก ลิโก้
How come no one told me all throughout history?
เอาละครับ แล้วตอนที่บอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะฮะว่าวันเทปนี้เป็นเทปที่พิเศษสุดๆจริงๆสำหรับแฟน Bangkok United นะฮะห้ามพลาดเลย และตอนนี้นะฮะผมอยู่ในบ้านของคุณกระจรเจรวนนท์เสาหลักของทีม Bangkok United ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค
ะ
ขออนุญาต
รับ
ต้องบอกว่าเป็นเกียรติกับรายการของเรามาก
ขอความอนุเคราะห์จริงๆ
ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยได้มาคุยกับบอสใหญ่
ถูกต้องเป็นรายการแรก
ของ ใช
ที่ได้เข้ามาถึงขนาดนี้นะครับโอ้โห
่ นี่เราแอบจริง ๆ แล้วตอนแรกคุณขจรไม่รู้ว่าเราปีนบ้านเข้ามา <laughs> ไม่ใช่
ว้า ปีนบ้านอาจจะโดนสอยตั้งแต่หมู่ป้อมยามด้านหน้า
<laughs> ตั้งแต่ป้อมยามแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้มาพูดคุย
แน่นอนฮะ
กับทางด้านของประธานสโมสรนะคะ
ใช่ครับ
Bangkok United นั่นเอง
ครับ
นะคะ
ถือก็ความเป็นไปเป็นมา
อืม
เริ่มแรกที่เข้ามาอยู่ในทีมแบงคอกยูไนเต็ดใช่
มาดูแล ทีมได้ยังไงคะ
อืมก็จริงๆต้องบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยคุณสุประชัยซื้อทีมมา
ครับ
ค่ะ
นะครับจากทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับก็เป็นหุ้นส่วนกัน
ครับ
เจ็ดสิบสามสิบ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ทักทายให้ผมเนี่ยเข้ามาเป็นประธานนะครับช่วยบริหารทีมให้หน่อย
ครับ
นะครับ
อืม
ปีที่แล้วก็เป็นปีแรกที่เพิ่งเริ่ม
อืม
ค่ะ
ก็ได้ปีครึ่งแล้วนะครับครับนั่นก็การไปมานะครับ
อ๋อ ต้องถามอย่างนี้ไม่อยากรู้จริงๆค่ะคุณขจร
อ่ะ
แน่นอนว่าพอมาดูแลทีมฟุตบอล
ครับ
คนที่หลายๆคนแหละที่ใฝ่ฝันอยากจะดูแลทีมฟุตบอลแน่นอนพื้นฐานก็คือต้องชอบในเรื่องของกีฬาฟุตบอล อย่างของคุณขจรเองเนี่ยชอบหรือว่ารักในฟุตบอลยังไงบ้างอะคะ
คือทางด้านกีฬาเนี่ยผมชอบตั้งแต่เด็กเลย
อือฮึ
นะครับเล่นกีฬาเยอะมากอเมริกันฟุตบอลจะเป็นฟุตบอลนะฮะอยู่ที่อเมริกาก็อยู่ในทีมแต่ไม่ใช่เป็นนักเตะเก่ง
ค่ะ
อ๋อครับ
มากเท่าไหร่นะครับแต่เป็นคนชอบกีฬา
อืม อืม
อืม
นี่ไงอย่างที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วคนที่มาบริหารทีมได้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักฟุตบอลที่เก่งเสมอไปแต่ว่าถ้ามองภาพรวมออกได้
ต้อง ต้อง ต้องมีใจรัก
ต้องมีใจรัก
ถูกต้องฮะเกี่ยวกับการกีฬา ความเข้าใจน้ำใจนักกีฬาต้องมีก่อน
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ แต่มีคำถามหนึ่ง อันนี้ส่วนตัวผมเอง คุณกระจรชื่อเล่นชื่ออะไรครับ อ่า ผมอยากรู้จริงๆอ่า จริง อันนี้ไม่มีใครรู้แน่นอนนะอ่าแล้วผมใช่อ่า
<laughs> อ๋ออันนี้ไม่มีใครรู้
ผมอยากทราบมาก
เออ
ไม่รู้รบกวน
คือ คือจริงๆเนี่ยชื่อเล่นเนี่ยไม่มี
ครับ อืม
นะครับจริงๆไม่มีชื่อเล่นแต่ว่าเวลาไปแข่งขันกีฬาที่อเมริกา
อ๋อ
ครับ
เนี่ย พอเวลาพิธีกรอ่านชื่อขึ้นมาเนี่ยเขาเจอชื่อเราแล้วก็งง
ครับ ครับ
อ๋อ เขา ชื่อคนไทยอ่านยาก
คา มันจะคาโชแล้วก็ชะชะชะแล้วก็งง
ใช่ไหมฮะอ่า
<chuckles>
แล้วเขาบอกเอางี้ดีกว่า เค ซี
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ก็เป็นเคสอ๋อ
เพราะฉะนั้นอ่าไปไปมาๆเนี่ยเพื่อนที่อเมริกาก็เริ่มเรียกว่า
ครับ
เค ซี ก่อน
อ๋
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นญาติผมอ่าที่สนิทกันที่จะรู้จักผมตั้งแต่เด็กเนี่ยก็อยู่ที่อเมริกาด้วย
อ
ครับ
กันเนี่ยก็จะเรียกผมว่า เค ซี ครับ
อ๋อ ก็เป็นชื่อย่อของชื่อจริงนั่นเอง
อืม อื
ใช่ครับ
นะคะ
ม อ่านะ
ก็เป็นเค ซี โอ้ยเท่ดีอ่ะ เดี๋ยววันหลังคุณ
ครับ
คุณซันเอามั่งสิ
S S
เอส เอส <laughs> แบบนี้
<laughs> จากซีโร่ อ่าได้
นะคะ ต้องถามคุณขจรค่ะว่าจากการที่เราเนี่ยเคยชอบกีฬาชื่นชอบในการเล่นกีฬา
ครับ
แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยต้องผันตัวมาดูแลทีมเนี่ย มันยากแล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
คือจริงๆนะครับก็โชคดีที่มีประสบการณ์ทางด้านกีฬามาเยอะนะครับตั้งแต่เด็กแล้วก็มีโค้ชที่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากโค้ชเก่าเนี่ยผมก็เอามาใช้นะครับ
ค่ะ อืม
ไอ้คำว่า one more time เนี่ยชัดเจนเลยนะครับเพราะโค้ชสอนผมมาเนี่ยเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์เยอะแล้วก็สอนทีมจนทีมบางคนเนี่ยเข้าไปถึงสู่โอลิมปิกนะฮะ
ค่ะ โอ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นวิดพื้นอย่างเงี้ย
้
ครับ
เขาไม่ได้บอกว่าให้วิดพื้นยี่สิบครั้งไม่ใช่
อา ไม่ได้สั่งไปบอกว่าไปวิด ยี่สิบ ครั้งไม่ใช่
เขาจะใช้ไซโค
ครับ
เขาจูนหัวเราเขาสอนให้จูนหัวเราว่าก็แค่อีกครั้งเดียวเอง one more time
อ๋
อืม ก็คือเพิ่ม
อ่า
อ
one more time
One more time พอไปอีกที ร้อยกว่าทีแล้ว
ร้อยกว่าทีวิดพื้นตอนเด็กนี้เป็นร้อย
ร้อยกว่าแล้วฮะ
<laughs> เป็นร้อย
โอ้โห
อ่าเป็นร้อย
เลยโอ้โฮ
นะครับฝึกให้แก่ง
ครับ
อือฮึ
นะครับเพราะ one more time เพราะฉะนั้นเขาบอกให้จูนหัวอยู่คิดว่าแค่อีกครั้งเดียว
อื
เพราะฉะนั้นเด็กที่จบมาจากทีมนี้เนี่ยจะ
ม
one more time เก่งมาก
อ๋
อืม
นะครับผมก็เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาสอนกับนักเตะเราเพราะนักเตะเราเนี่ยก็จะรู้นะครับ
อ ค่ะ
one more time
ใช่
บางทีแฟนคลับเนี่ยยังเชียร์
อืม
one more time ก็ยังมีอยู่เพราะเวลาเราเหนื่อยแล้วเราล้าแล้วเนี่ย
ใช่ไหม ครับ
ก็ขอให้อึดหนึ่งจนหยด
อืม ก็เหมือน
อืม
สุดท้ายอ่า
เป็น motto เป็นกิมมิคอ่าเป็นสโลแกนของทีม
ครับ ครับ
Bangkok United คือ
อา One more time คือ
พยายามอีกหนึ่งครั้งอีกครั้งเดียวลองดู
อีกครั้งหนึ่งน่ะอีกครั้งหนึ่งน่ะ ลองดูแบบนี้
อ่า ก็คือห้ามท้อ อย่าท้อละกันถ้าสมมติคุณท้อไปก่อนคุณอาจจะพลาดไปแล้ว
ครับ
แต่ถ้าคุณอีกครั้งหนึ่งคุณอาจจะได้อะไร
นี่ไง
อืม
ที่ดีขึ้น
ก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแง่คิดอีกหนึ่งแง่คิดที่ดีมาก
ใช่ไหมฮะ ครับ
ๆ เผื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้แบบเอาไปเป็นแรงให้กับตัวเอง
ถูกต้อง
ผลักดันให้กับตัวเองด้วยอีกครั้งหนึ่งน่ะ
ใช่ฮะ แล้ว อ่ามาถึงทีมในตอนนี้ Bangkok United
แบบนี้ อา
คุณจรเป็นยังไงบ้างฮะ ความรู้สึก
ก็เริ่มมาปีครึ่ง
รู้สึกยังไงกับทีม
ครับ
ค่ะ
นะครับปีครึ่งปีแรกเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นเป็นปีที่เรียนรู้
ครับ
นะครับแล้วก็ก็มีการปรับเปลี่ยน
ครับ
นะครับมีตั้งแต่โค้ช
ค่ะ
ครับ
นักเตะมานะครับทุกทุกเบรกผมก็จะเปลี่ยนทั้งนักเตะทั้งโค้ชโค้ช
ครับ
ค่ะ
เราเปลี่ยนมาสามคนแล้ว
ครับ
อืม
นะครับอ่าพอถึงวันนี้ผมพอใจ
อืม
นะครับก็ผมคิดว่า performance ของเราเนี่ยดีขึ้นมาก
อือฮึถือว่าผลงานเป็นที่น่าพอใจอยู่ในในณตอนนี้
ใช่ โดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ย
ครึ่งหลังนี่ถ้าสมมติเทียบนี่เราอยู่อันดับสามของลีก
ไม่ธรรมดาน
ระดับสาม
ใช่
อ่าสิบ
ะ
ผมว่า
สองเกมแพ้สอง
ครับ แพ้สองโอ้โห
นะครับ
สุดยอดฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ก็ผมคิดว่าเรามาถูกทางแล้วครับ
ใช่
ณ ปัจจุบันนี้นี่ถือว่าพอใจแล้ว แล้วอนาคตข้างหน้าล่ะคะ
อ่า
คืออนาคตข้างหน้าเนี่ยคือเราพอเรารู้แล้ว
ครับ
ว่าว่าว่าเรา perform ดีนะแต่ว่าไม่มีวันหยุดในการเปลี่ยนแปลง
ครับ
อืม
อืม
นะครับจะไม่มีวันหยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็ขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
ตั้งแต่โอ้โค้ชเตี้ยนะครับ
ครับ
เบนโต้
ครับ
นะครับโค้ชวัง
โค้ชวังครับ
อือหือ
แต่ละคนเนี่ยมีการเลือกนักเตะวิธีสอนกลยุทธ์ต่างๆมาเนี่ยไม่งั้นวันนี้ไม่ไม่สำเร็จอย่างนี้นะครับ
คล้ายๆปูพื้นฐานมาแล้วมารวม
โอ้นี่ไง
ใช่
กัน
นี่เป็นการปูทำแป๊บเดียวไม่มีทางได้นะครับ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็มา
นี่ใช้เวลาเป็นปีๆครับ
ก็คืออนาคตข้างหน้าก็ยังต้องพัฒนาต่อไปไม่หยุดยั้ง
ครับ ก็ต้องพัฒนาต่อไปครับ
และมาพูดถึงนักเตะในทีมเราดีกว่า
อ่านักเตะใน
ครับ
ใครแสบที่สุด
ทีม
ไอ้
<laughs> ใครที่รู้สึกว่าโอ้โห
ที่สุด
โอ้ตัวนี้
ตัวแสบอีกแล้ว
ตัวแสบเลย
ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบในดวงใจของ
ที่เราคิดคิดหรือเปล่าผมมีในใจแล้วล่ะ
หรือ ที่หลายๆคนคิดหรือเปล่า
คือมีคนเดียวอ่ะ
ครับ
คือไม่ต้องถามเลยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรของเขาแล้วเนี่ย แต่แต่เป็นคนเดียวที่สามารถเต้นท้ายรถได้เต้นตู้ เอ ที เอ็มก็ได้
ครับ
เพราะอะไร
นี่คือคุณสมปอง
เราเรา มีคนเดียวครับไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> คุณสมปองสเลม
ไม่ต้องบอกเลยชื่อคนนี้
<laughs>
แต่เขาฝีมือดี
ใช่ครับ
อ่าฝี
อืม
เขาเหมือนเป็นเหมือนอ่ะถ้าเปรียบเป็นเหมือน
มือดี อ่า
artist ในสนาม
artist
อ
ใช่ คือ มีอารมืณ์
ม
อินดี้ อารมณ์
ติดอะติดติดเยอะอะ
อารมณ์นักดนตรีอารมณ์อ่าอะไรประมาณนั้นนะ
แต่แต่ทำให้เพื่อนๆอารมณ์ดี
สนุกสนานแล้วเหมือน
เฮฮาได
นะครับบรรยา
ว่ารวมกันได้
้
กาศในทีมเนี่ย
ใช่ไหมฮะอืม
เข้ากันได้ดี
อืมบางทีซีเรียสเกินไปก็
ใช่เพราะว่า มีคลิปออกมาเต้นอยู่หลังสองแถวด้วย
ใช่ ครับอันนั้นอันนั้นหาหายากมากไม่มีทีมไหนทำทำอย่างทีมผมได้ครับผมเชื่อ
<laughs> แฟนๆกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่ ใช่ไหมฮะ อืม <laughs> และอีกคำถามหนึ่งแฟนๆเขาฝากมา เสื้อในฤดูกาลหน้าพอจะเย้มแย้มความเท่
เออ
เพราะปีนี้เราเท่ที่สุด
อ๋อ
อ่ะใช
ผมบอกได้เลยการันตี่ได้ว่านักเตะเราใส่ลงไปเนี่ย เสื้อตัวนี้เท่มาก
กรี๊ดเลยนะสาวๆกรี๊ดเลย
สวยมาก
ปีหน้าต้องเท่ขึ้น
โอ้
อ่านะครับปีหน้าต้องเท่ขึ้นปีหน้าต้องเท่ขึ้น
โอ้โห อ่า ต้องดูนะฮะว่าจะเป็นแบบไหนแต่ยังไงคุณกระจรบอกแล้วว่าเท่ขึ้นแน่นอน
รอลุ้น เท่กว่าเดิมแน่นอนเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันว่าเสื้อในฤดูกาลหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ครับ
นะคะ
ของ
อันนี้ไม่ใช่สวนสาธารณะที่ไหนนะคะนี่คือที่บ้านของคุณกระจรเอง
ใช่ สวยมากลมลื่น
ครับ
โอ้โหแบบ
ชอบต้นไม้
ชอบต้นไม้
ชอบเลี้ยงปลาชอบเลี้ยงสัตว์นะ
อ๋อ
เอาละ
ครับ มีสุนัข
โอ้โห
เพราะมีสุนัข
นี่ไง
นะครับ
ตัวหนึ่งหนึ่งตัวที่แฟนๆ
ครับ
บางท่านอาจจะเคยเห็นมาแล้ว
อ่า
อ่า น้องบัฟ
เขาบอกว่าเป็นแบบสุนัขนำโชค
นะ ใช่ เพราะว่าไปสนามสามนัด ยังไม่แพ้เลยใช่ไหมครับอ่า
ยังไม่แพ้ทุกคนตอนตอนนี้นักเตะก่อนออกไปต้องลูบหัวหน่อยหนึ่งอ่า
อ่า
<laughs> นี่ไง
ขอโชคหน่อยขอโชคหน่อย
เอาละเอาเลิกเอาชัย
เดี๋ยว
อ่าเอา
ใช่ไหมเอาชัย
วันหลังวันหลังกองเราจะออกไปไหนแล้ว
เรื่องเอาชัย
<laughs> ไปขอจับหัวพร้อมกัน
มา <laughs> ฝนจะได้ไม่แดดอ่าใช่ไหมครับฝน
เออภาพออกมาจะได้สวยงามแบบนี้
ถูกต้องนะ
โอ้ยพูดแล้วอยากเห็นเลย
เดี๋ยวยังไง ใช่อยากเห็นแต่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าของสะสมต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอ่าเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวยังไงต้องรบกวนคุณกระจรนะคะพาชมบ้านดีกว่า
ครับ
เอาละฮะแล้วเรามาส่วนแรกแล้วนี่เลย
อ่ามาตรงส่วนนี้ก็บอกว่าต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งของสะสม
ครับ ใช่ครับของ
ที่ทางด้านของคุณกระจรบอกว่าชอบมาก
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวให้คุณกระจรพาไปดูดีกว่าว่าคืออะไรนะคะนี่เลยที่เห็นนี้ก็คือต้น
อันนี้เลยครับ
นี่ก็เป็นบอนไซ
บอนไซ
นะครับที่ที่ผมสะสมอยู่
ครับ
อ๋อนี่ไงก็ยังคงเป็นต้นไม้อยู่นะคะ
ชอบมาก ใช่ บอนไซแบบเป็นสไตล์ป่าๆนะอ๋อ
อันนี้ ครับ เอามาจากมาเพาะหรือว่า
มีมีอันนี้จากญี่ปุ่น
อืม
อ๋อ
นะครับต้นนี้มาจากไต้หวัน
โอ้โห
อ๋อก็จะคนละสายพันธุ์กัน
นะครับ ใช่อันนี้ก็เป็นเป็นพวก
อันนี้ก็เหมือนป่าเหมือนเหมือน
เป็นเป็นต้นสนเป็นสไตล์ต้นสนครับ
ต้นสนใช่ไหมฮะโอ้โหสวยมาก
คือเหมือนต้นสนย่อส่วนลงมาเป็นแบบมินิมินิอย่างเงี้ยน่ารักมากอันนี้ปลูกยากไหมคะเห็นบอกว่าต้นนี้
ใช่สวยมากครับสวยมาก
ยาก
นี่
ยากมากนี่เป็นร้อยปีเลยอย่างเงี้ย
ชอบมาก
โอ้โห
โอ้โห
แต่มันโตแค่เนี้ย
ก็คือสุดสุดแล้วของบอนไซใช่ไหม
อ่า ใช่
อีกหนึ่งของสะสมเนาะเป็นกิจกรรมยามว่างของคุณขจร
ต้นไม้โอ้โห
ที่เห็น
ครับ
ก็คือการปลูก
รอบๆนี้
ครับ
ต้นไม้
มีแต่ต้นปรง
ต้นปรง
อืม
นะครับปรงทั้งอเมริกาใต้แอฟริกาจะเป็นปรง
อือหือ
อ๋อ
ในเอเชียนะครับผมก็ค่อยๆสะสมมา
โอ้
คือเป็นปรงเหมือนกันหมดแต่ว่าเป็นมาจากหลายๆที่หลายๆ
แต่ละพันธุ์สายพันธุ์
ใช่ใช่
พันธุ์อ๋อ
โอ้แล้วมัน
โอ้โหแล้วแบบ
แตกต่างกันและและมันต้องมีรายละเอียดความแตก
โอ้โ
ใช่
ต่างใช่ไหมครับ
ห
ดูยังไงอะคะ
ต้นเนี้ยจริงๆโตได้หลายเมตรนะครับสูงมากแต่ว่าแน่นอนปรงเนี่ยชื่อมันบอกเลยปรงจริงๆกว่าจะโต
โอ้โห ครับ
<laughs>
โอ้โห
ก็เลี้ยงจนปลงกันไปเลย
<laughs> เป็นร้อยๆปีเนี่ยบางทีได้เมตรกว่าสองเมตรเอง
อ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
ืม
โอ้ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่นะครับ
เนี่ย ครับ
อย่างเวลาเอามาจากแอฟริกาอย่างเงี้ยค่ะแล้วมาปลูกที่บ้านเรา
ครับ คือแอฟริกาจริงๆเนี่ยเขาห้ามมาออกจากประเทศ
เราก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษ
อ
เขา
อ๋
นะคืรับ
ม
อ
เฉพาะต้นใหญ่
อืม
แต่พวก
อ๋อ
หัวเล็กๆเนี่ยเขาให้เอาออกนะครับ
มา อืม
ก็มาเพาะได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องเอามาตั้งแต่
ครับ
ต้นเล็กๆเดี๋ยวจะโชว์ต้นหนึ่งที่ผมชอบมากอยู่หน้าบ้าน
ครับ อ่า
อื
นะครับใบสีเทาออก
ม
โอ้โห
ฟ้าๆหน่อยหนึ่ง
อ่า
ซึ่งหายากมาก
อ๋อ
เดี๋ยวเรา
ค่ะ
ยี่สิบกว่าปีห้าสิบเซน
ปลงไง <laughs> ป
ปลงจริงๆ <laughs> ปลง
โอ้โห
ลงไง
จริงๆปลงจริงๆ
แต่ยังไงตอนนี้แสดงว่าคุณกระจรชอบจริงๆในเรื่องที่
ครับ
อืม
ธรรมชาติสายต้นไม้แบบโอ้โหสัตว์เดี๋ยวเราต้องไปดูต่อ
ที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ต้องไปดูเมื่อสักครู่นี้เห็นแอบเห็นต้นสาระ
ใช่ ใช่
คือปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นต้นสาระได้จากตามวัดตางๆหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยแต่เราจะเห็นเป็นต้นสาระแบบเล็กๆลูกเล็กๆที่เขาบอกว่าไปอธิษฐานอย่างในวัดไปอธิษฐานแล้วก็ไปปรบมือ
ค่รับ ลูกเล็กๆครับ ให้ลูกตกลงมา
ให้ลูกสาระ
เดี๋ยวไปดูความพิเศษของคุณขจรที่ที่บ้านคุณขจรเลย
เมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วไม่รู้เลยว่าเป็นต้นสาระอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
เป็นยังไง มา ครับ
ไฟเสียผมก็ลงไปซ่อม
เวลา
ครับ
อืม
พอลูกปลาบางทีหลุดออกไปเนี่ยผมก็ลงงมคือก็ไปดูด้วยว่าเขาทำอะไรอยู่
ครับ โอ้โห ทำอะไรอ่า
เราก็ใส่กาโก้ลงไปดูนะ
อืม
ครับ
โอ้โหปลาเขาอยู่กันอย่างนี
อื
ครับ
้
ม
แล้วก็มีความสุขสงบเพราะชอบดำน้ำด้วย
ฮะ โอ้โห
ค่ะ
คือคือชอบทุกอย่างเลย
รักธรรมชาติ
แต่ว่า
แต่พอหลังจากคุณ
มากครับ
แต่พอ
สตีฟ
สตีฟตายปั๊บ
ไม่ลงเลยคุณจรบอกไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่ลงแล้ว ไม่ ไหวไม่ไหว
มาแล้วอ่าโอ้ยโอ้โหโอ้โหดีใจมากเลยโอ้โห
สนับสนุนโดย